แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตังใดกัน เฮาก็ไปด้วยกัน ตึงมันแสนม่วนใจ พอพบผู้จักสาวชาวกรุงบ่เท่าไร อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเชื่อกำเปิ้นแล้วกา ฮู้จักเพียงหน้าตา ฮู้ใจเปิ้นหรือเปล่า ตึงวันเปิ้นมีปอใจมาคอยเฝ้า เปิ้นจะอี้แล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจ้อบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าลงต่อจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใช่คนเมืองบ่เหมือนหากเปิ้นลากไป อ้ายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงอะหยังวุ่นวาย เปิ้นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอ้ายโดนหลอก เปิ้นคิดกับอ้ายจะใดก็บ่บอก เป็น แล้วอ้ายจะไว้ใจได้กา ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา หน้าสวยสวยจะไว้ใจได้กา แก้มขาวขาวจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นสั้นจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา